รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ Eyes on Globe หรือหมุนตามโลกวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดร.สุรชัย ศิริไกร วันนี้เราจะไปพูดคุยเรื่องของ สถานการณ์ในยูเครนหรือสงครามยูเครนนั้น จะลงเอย จะจบอย่างไร สักครู่มาฟังคำตอบกับท่านอาจารย์สุรชัย ศิริไกรครับ
Now, the war in Ukraine is in its sixth month. In the latest, President Volodymyr Zelensky has declared mandatory evacuation of people in eastern
ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมจะนำคุณผู้ชมไปพบกับท่านศาสตราจารย์ดร.สุรชัย ศิริไกรกันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง วิกฤตยูเครนนะครับ <laughs> จะจบอย่างไรและจะลงเอยแบบไหน
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเห็นว่าก็ยังมีการ รบแบบไม่หยุดยั้งนะครับ
ครับ
และอาจจะทำลายล้างจุดสำคัญสำคัญมากขึ้น
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วตอนนี้รัสเซียค่อนข้างจะ ต้องบอกว่าสำเร็จคุยกับผู้ชมได้คุยกับคุณประชาชนเขาได้ว่าเขายึดจุดสำคัญในตอนออกทั้งหมด ที่รวมถึงแคว้น ไครเมียที่ไว้ก่อนหน้านั้น 7-8 ปีที่แล้วนะอาจารย์นะ
ครับ
ซึ่งเป็นทางออกแห่งเดียวสู่ทะเลดำทะเลน้ำอุ่นนะครับอันนั้นเป็นจุดสำคัญครับ
ใช่ ครับ
อาจารย์คิดว่า จากบทวิเคราะห์ดูประมวลทั้งหมดแล้วเนี่ย แนวโน้มมันจะเป็นยังไงฮะ
ครับประเด็นสำคัญนะฮะผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับผู้นำนะฮะคือประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเนี่ยว่าคุณ จะพยายามทวงดินแดนทุกตารางนิ้วคืนอย่างที่คุณเรียกร้องอย่างนั้นนะฮะหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเนี่ยไม่ยอมสูญเสีย
คุณเรียกร้องแต่คุณมีศักยภาพจะทำหรือเปล่าว่างั้นเถอะ
ใช่นะฮะถ้าคุณเรียกร้องแบบนั้นนะครับผมคิดว่า ดินแดนเหล่านั้นเนี่ยคุณจะต้องรับรัสเซียคงไม่ยินยอมเพราะว่าดินแดนเหล่านั้นก็มีชาวรัสเซียอาศัยอยู่17ล้านคน
เออ โอ้
นะครับ ในลูฮานและดอนบาสนั่น
แสดงว่าชาวรัสเซียจริงๆเขาอยากเป็นคนรัสเซีย มากกว่าที่
ขยะครับ
มากจะอยู่ในยูเครน
ครับแล้วกลุ่มแล้วก็ในลูฮานกับดอนบาสคือดินแดนฝั่งตะวันออกที่ติดกับรัสเซียเลยเนี่ย
อ่าอ่า ครับครับ
ในอดีตเนี่ยเขาก็มีกลุ่มเรียกร้องเอกราชอยู่แล้ว
อ๋อ
ที่จะเป็นรัฐอิสระ
อ่าฮะ
นะอันนี้คือเหตุผลที่ทำไมเนี่ยปูตินเนี่ยจึงสนับสนุน นะฮะและอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่นักวิชาการมุมมองของนักวิชาการตะวันตกแล้วก็อย่างอเมริกาเนี่ยที่ผมอ่านบทความอยู่เนี่ยเขาก็วิเคราะห์ว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือเพราะว่าปูตินเนี่ย
ครับ ครับครับ
ต้องการที่จะแสดงนะฮะต้องการที่จะแสดงบทบาทของการเป็นมหาอำนาจ
เออ
นะฮะเพราะเราเห็นว่ารัสเซียเคยประเทศมหาอำนาจ
ใช่
หลังสงครามโลกครั้งที่สองคู่กับสหรัฐ
อ่าอ่า ครับ
แต่ว่า <coughs> ภายหลังปี 1989 90 ขึ้นมาเนี่ยนะฮะรัสเซียเนี่ยล่มสลาย
พอล่มสลายไปอืมอืม ก็อ่อนแอเลยอืมอืม
นะฮะแล้วก็ทำให้ดินแดนที่มีชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยแยกตัวเป็นอิสระ
ต้องแยกตัวหมดอ่าครับ
นะฮะเพราะซึ่งปูตินมองเห็นว่าเนี่ย มันอัปยศ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ ปูตินต้องการอยากจะเห็นรัสเซียเนี่ยเป็นมหาอำนาจแบบเก่าขึ้นมา
เออ
นะต้องการจะรื้อฟื้นต้องการเป็นมหาอำนาจเพราะตอนนี้ถ้าเราดูโดยทั่วไปเนี่ยนะภาพพจน์ของรัสเซียมันตกต่ำลงไปเยอะเลย
เออ อืม
นะดินแดนคุณอะไรต่างๆแยกหมดแล้วแล้วคุณมีอะไร
อืม
คุณเศรษฐกิจคุณก็ ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์จำนวนมากชาวตะวันตกบอกว่าปูตินเนี่ยต้องการแสดงนะว่ารัสเซียเนี่ยต้องเป็นมหาอำนาจอยู่นะและประเทศต่างๆควรจะยอมรับ
อืม
อันหนึ่งก็คือนะฮะนอกจากยึดดินแดนยูเครนในปี 2014 แล้ว
อืม
ก็อยากจะได้ดินแดนลูฮานกับดอนบาสเนี่ยกลับมาด้วยเพราะดินแดนเหล่านี้นะครับก็มีขบวนการเรียกร้องเอกราชของชาวรัสเซียที่อยู่ในดินแดนเหล่านี้ด้วย
อืม อืม อ๋อที่ว่ามีประชากร17ล้านคน
ครับครับ
ในลูฮันกับดอนบาสเนี่ย
ครับครับ
ทางตอนออกทั้งหมด
ใช่
แล้วก็ลงไปทางใต้ตอนออกก็เป็น
ใช่ครับ
เรียกว่า South East ก็เป็นไครเมีย
ยูเครน ไครเมียใช่คาบสมุทรไครเมียนั่น
อ่า ที่ติดกับทะเลดำเป็นทางออกน้ำอุ่นแห่งเดียวที่รัสเซียมีอยู่
ใช่ครับ ใช่นะ
อืมเชิญครับ
แล้วอย่างที่ผมเคยเรียนไว้แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
อืม อืมอืม
ดินแดนของยูเครนเนี่ยนะครับมันเป็นดินแดนที่มีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
เพราะมันเป็นดินแดนที่เปิดโล่งที่ทำให้ยุโรปเนี่ยสามารถยกกองทัพเข้ารัสเซียได้
อ่า
ง่ายที่สุด
เป็นทางราบอันเดียวที่เข้าง่าย
ในอดีต ใช่เพราะในอดีตนะนโปเลียนเอ่ยฮิตเลอร์เอ่ยก็จะใช้ยูเครนเนี่ยบุกเข้ารัสเซีย
อืม อืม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 
นะเพราะว่าถ้าบุกขึ้นทางเหนือหรือบุกทางใต้เนี่ยมันลำบากมาก
โอ้มัน ภูเขาสูงชัน
ใช่ครับ
อืม
นะทางใต้คุณก็ต้องใช้กำลังทางทะเล
ครับ
มากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยูเครนเนี่ยจึงถือว่าเป็นอะไรเป็นดินแดนที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ของรัสเซีย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยปูติน
อืม
จึงไม่ต้องการให้ยูเครนเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกของ EU และนาโต
เนโต อ่า
นะเพราะว่าจะทำให้นาโตเนี่ยสามารถเอาอาวุธต่างๆมาเผชิญได้
เพราะฉะนั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าสหรัฐเองเนี่ย ที่พยายามเชื้อเชิญ เซเลนสกี้เนี่ยอาจจะผมว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ ก็ต้องการที่จะแทงใจดำรัสเซียด้วย
ใช่ ครับ
เพราะรู้ว่านี่คือหัวใจเลย
หัวใจของปูติน
อ่า
ที่เขาต้องการนะฮะกลับมาเป็นประเทศมหาอำนาจใหม่
อ่าอ่า อ่า
เป็นผู้นำใหม่ฟื้นอำนาจของรัสเซียขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็โดยอ้างอาศัยเหตุผลเหล่านี้ว่าในดินแดนเหล่านี้ก็มีชาวรัสเซียอยู่
อืม เออ
และในอดีตก็เป็นของรัสเซีย
เออ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องการอันนี้คืน
มีความชอบธรรม
ใช่ใช่ครับเขาก็มีเหตุผลจำนวนหนึ่ง
อืมเออ เออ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 
นะแต่ว่าผู้นำของรัสเซียไอ้ของยูเครนเนี่ยเซเลนสกี้เนี่ยไม่เข้าใจ
มองไม่ออก
นะฮะและแกก็คิดอย่างเดียวว่าแกต้องการทวงดินแดนคืนทุกตารางนิ้ว
เออก็คิดได้แต่ทำได้เปล่า
ถ้าแก <coughs> ใช่แกถ้า
แล้วเราทุกวันนี้พอพิสูจน์แล้วมหาอำนาจก็ไม่ได้เข้าไปเต็มตัวที่จะช่วยเหลือจริงๆ
ครับ อ่า
แม้แต่สหรัฐก็ไม่กล้าส่งทหารเข้าไปเอางี้แล้วกัน
ครับเพราะว่าปูตินเนี่ยได้พูดไว้นะฮะตั้งแต่ก่อนเริ่มตั้งแต่เมื่อสงครามเนี่ยเริ่มจะยืดเยื้อว่ารัสเซียก็เตรียมพร้อมเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ไว้อย่างระบบสูงสุดเลย
เออ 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 เออ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเนี่ยพูดง่ายๆรัสเซียก็ไม่ยอมแพ้
เออ
แล้วก็ไม่ยอมถอยง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
ผมคิดว่าสงครามเนี่ยนะถ้าผู้นำยูเครนคือเซเลนสกี้เนี่ยไม่ยอม
อืม
นะครับมันก็จะ ยืดเยื้อแล้วในที่สุดยูเครนจะกลายเป็นสนามประลองอาวุธ
โอ้อันนี้เนี่ย
นะฮะประลองอาวุธระหว่าง
น่าคิดมากกว่า
นาโต้กับรัสเซีย
อ่า
นะฮะแล้วคนที่จะเดือดร้อนมากและเสียชีวิตมากก็คือชาวยูเครนเอง
อืม
นะครับ
ซึ่งยูเครนเองก็คนยูเครนส่วนใหญ่ก็คงไม่อยากให้เกิดสงครามเพราะเขาเองก็ลำบากต้องลี้ภัย ไปอยู่ในยุโรป
ครับ
แล้วถ้ายี่ถูก โจมตีมากๆหนักๆขึ้น ประเภทที่อยู่อาศัยก็จะลำบากขึ้น
ครับ
แล้วยุโรปเองก็ต้องรับแบกภาระตรงนี้ไปเพราะคนก็ต้องหนีเข้ายุโรปแน่นอน
แน่นอนใช่ครับใช่
ใช่ไหมจะไปหนีไปไหนอ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นผมจึงคิดนะครับว่าถ้าเซเลนสกี้เนี่ยนะครับฉลาด
เออ
แล้วก็เหมาะเคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์การเมือง
บอกไม่เอาแล้วเนโต้
นะฮะ
จะไปมีความกระสานเข้าเนโต้ทำไมเพื่ออะไร
ใช่อันนั้นน่ะ
อืม
น่าจะเป็นทางเดียวที่จะ
ที่จะหยุดได้
เรียกร้อง
อืม
รัสเซียให้หยุดได้คือว่าไม่เข้านาโต
แล้วก็ต้องยับสภาพ เท่าไหนก็เท่านั้น
อ่า
ใช่ไหม
ก็ต้องยอมรับ
ส่วน ลูฮันกับดอนบาสที่ถูกยึดไปแล้วก็คนไปไม่ได้ที่รัสเซียจะยอมให้จะปล่อยคืน
ที่จะกลับ ครับ
แล้วคนตรงนั้นก็เป็นคนรัสเซียสัก17 ล้านคนอยู่แล้ว
ครับ
สวัสดีครับ แฟนรายการทุกท่านนะครับ สำหรับคาถาชีวิต ของอาทิตย์นี้นั้น ง่ายมากเลยนะครับ ก็คือว่า อย่าพูดมาก เป็นเรื่องที่ คาถาง่ายๆแล้วก็สั้นๆว่าเราอย่าพูดในสิ่งที่ไร้สาระ เราอย่าพูดในสิ่งที่มันเกินความจำเป็น เราอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ต้อง ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นมีแต่ความทุกข์ เพราะว่าคนที่เขาอยู่รอบข้างกับเรานั้น เขาจะรู้สึกไม่ดีกับเรา ถ้าเราจะเป็นคนที่พูดสนุกก็ขอให้พูดมีสาระ ถ้าเกิดว่าเรานั้นจะพูดอะไรเยอะๆนะฮะก็ต้องพูดแต่ในสิ่งที่ดีงาม การที่เราจะพูดมากจะพูดเยอะกว่าความจำเป็นนั้น อันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวังว่าการที่เราพูดมากนั้นคนที่เขาฟังเขาจะรำคาญเขาจะเบื่อหน่าย ผมนี่มี หลายครั้งนะครับต้องเตือนตัวเอง ว่าเอ๊ะเราพูดมากไปหรือเปล่านะ เฉพาะในเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะแยะอะไรมากมาย นะครับ อาจจะทำให้ ชาวบ้านเขารู้สึกไม่ดี ในการที่เราพูดเยอะเกินไปพูดมากเกินไปเขาเรียกว่าพร่ำ นะฮะพูดพร่ำไป นะฮะไม่รู้จัก นะฮะ ว่าควรไม่ควร หลายๆคน ชอบมีความสุข เมื่อเห็นมีแขกมาเห็นมีคนมาก็จะคุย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 ไป ชอบคุยนะครับแต่ไม่ดูเนื้อหาสาระ แล้วก็ไม่ดูว่ามันมากไปหรือไม่ ฉะนั้น วันนี้เราต้องคอยเตือนตัวเองว่าอย่าพูดมาก ถ้าจะพูดมากจะพูดเยอะก็จะต้องมีสาระ แล้วก็จะต้องดูฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับว่าเขาชอบหรือไม่ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นเขาไม่ชอบ เขาไม่มีความรู้สึกว่าตาม ในสิ่งที่เราพูดนั้นเราก็ต้องนะฮะต้องเบรก ต้องเตือนตัวเรา ต้องคอยบอกตัวเรานะครับว่าอันนี้มันไม่ถูกต้อง ฉะนั้นวันนี้คาถา ง่ายๆก็คือเรียกว่าอย่าพูดมาก นะครับเราต้องพูดในสิ่งที่พอเหมาะพอดี นะฮะใน เหมาะกับในสถานะของตัวเรา นะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อมในตอนนั้นถ้าเกิดในตัวเรานั้น ไม่ควรที่จะพูดมากเลยเราก็พูดแต่พอควร นะครับอันนั้นก็จะเป็นเสน่ห์อันนั้นก็จะทำให้เรานั้น มีคนนั้นนิยมชมชอบนั่นเองครับ
และปัจจุบันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็มี4ประเทศที่ยอมรับดินแดนลูฮันดอนบัสว่าเป็นรัฐอิสระขึ้นมา
อืม อืม
ถ้าจำไม่ผิดได้มีซีเรียอิหร่านเกาหลีเหนือและก็เมียนมาด้วย
อืม
รับรองประเทศเหล่านั้นว่าเป็นประเทศเอกราชแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นตรงเรื่องยูเครนเนี่ยจะยุติลงเนี่ยนะครับเพราะว่าเซเลนสกี้เนี่ยต้องคิดให้ดี
ถอนตัว ถอนตัวจากที่จะอยู่เนโต้นะ
ครับครับหรือนะฮะหรือเปลี่ยนนโยบายนะว่าจะไม่เข้าเนโต้
ขนาดสวีเดนฟินแลนด์ตอนนี้ยังโดนรัสเซียเล่นงานนะ
ครับ
ปิดน่านฟ้าหมดเลยเพราะฉะนั้นเครื่องบินรัสเซียก็
อ่า
บะอวบอรไทยเลย
ครับ
เพราะว่าต้องบินอ้อมผ่านน่านฟ้ารัสเซียไม่ได้
ครับ
นะ
นะฮะ
ทั้งสวีเดนและฟินแลนด์ด้วยนะฮะ
ครับ
ที่เพิ่งเข้าเป็นสมาชิกเนโต้เมื่อเร็วๆนี้
ครับ ครับครับที่จะสมัครเข้ามาเป็นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเรื่องเหล่านี้นะครับมันขึ้นอยู่กับผู้นำของยูเครนคุณจะต้องคิดใหม่คือต้องยอมรับความจริงของเรื่องการแข่งขันแห่งอำนาจ
อ่า เออ เออ
ระหว่างมหาอำนาจแล้วคุณเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ตรงกลาง
เออ เออ
นะอันที่สองคุณต้องยอมรับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์
เออ
ว่าเนี่ยมันเป็น strategic เป็นดินแดนยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากสำหรับรัสเซีย
เออ
นะคุณบอกฉันไม่สนใจนี่คือผล
เออ
แล้วคุณจะรบต่อไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคุณนาโต้ผมว่าเขายินดีจะให้อาวุธนะเพราะเขาผลิตอาวุธจำนวนใหม่รุ่นใหม่ออกมาเยอะเลยแล้วไม่มีการทดสอบใช้จริงคราวนี้
เออ เออ ก็เป็นสนามทดลองอาวุธไปเลย
ได้ใช้จริงแล้วครับ คุณเป็นสนามประลองอาวุธหรือทดลองอาวุธของนาโต้รัสเซียก็เช่นกันก็
เออ
happy
เออ
นะคุณเห็นว่ามีการใช้จรวดรุ่นใหม่ๆของรัสเซียที่ไม่เคยใช้เลยผลิตมาทดลองแต่ไม่เคยใช้จริงในสนามรบนะฮะรวมทั้งยานยนต์ยานเกราะประเภทต่างๆอีกเอามาเนี่ย
โอ้นี่น่า
นะครับ
เป็นความเสียหายที่อัปยศที่สุดนะ
ใช่ครับ
ถ้าต้องเป็นสนามทดลองอาวุธ
ของ
ลากยาวไปเรื่อยเนี่ย
ใช่
ยูเครนก็จะเสียหายประชาชนก็เดือดร้อนหมด
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าผู้นำของยูเครนเนี่ยควรจะต้องคิดให้ดี
อืม อืม
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ
ผมว่าต้องยุติ
ยุโรปด้วย
ต้องยุติ
ต้องตะครับ
ต้องประกาศชัดเลย
ใช่
ไม่ขอเข้าร่วมเนโต้อีกแล้ว
ใช่แล้วก็
เพราะคุณอย่าหวังว่าเนโต้จะเข้ามาช่วยคุณแบบเต็มตัวเต็มรูปแบบ
ครับ
อย่างดีก็ส่งอาวุธช่วยแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้ไปช่วยคุณรบอ่ะ
ครับ
ไม่มีทางที่ไปต่อกรกับรัสเซียดูแล้วนะ
ใช่ ใช่เพราะผมคิดไม่ออกเลยนะว่าคุณจะให้รัสเซียฝ่ายเดียวนะถอนออกไป
อืม เออ
เฉยๆเนี่ยนะครับ
เออ
มันเสียศักดิ์ศรีของมหาอำนาจรัสเซียซึ่งเป็นมหาอำนาจเก่าแก่
เออ เออ เออ
นะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณต้องเข้าใจถึง mentality ของปูตินซึ่งตอนนี้นะมีการศึกษามากเลยว่าทำไมปูตินบุกทำไมปูตินเนี่ยทำสงครามอันนี้เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนที่
เออ
นะคำนึงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นชาติมหาอำนาจของรัสเซีย
เออ
ต้องการจะดึงภาพพจน์เก่านี่ขึ้นมา
แล้วแข็งแกร่งพอที่จะทำด้วย
ใช่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแล้วสำหรับยูเครนเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณไม่ตระหนักถึงอันนี้คุณจะรบต่อไปเนี่ยเพราะว่าคุณก็จะรบจนตายเหมือนกัน
อืม อืม
<laughs> นะเพราะรัสเซียเนี่ยยอมไม่ยอมแน่นอน ถ้าเขายอมตามคำเรียกร้องของเซเลนสกี้
ผมไม่ใช่ว่าจะรบจนตายแต่ผมว่าท้ายสุด surrender ต้องยอมแพ้ดิ
ก็นี่แต่ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นนะติเขาจะยอมแพ้ไหมถ้ายอมแพ้คุณจะยุติ
เพราะมันจะไปไม่ได้เออ เออ ถ้าไม่ยอมแพ้ประชาชนคุณก็พังไปเรื่อยๆนะประเทศก็พังเสียหายไปยับเยิน
ใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น
แล้วคนก็ต้องอพยพลี้ภัยอันนี้คือความลำบากที่ทำให้คุณทำให้เกิดกับประชาชนของคุณเองนะ
ครับ ครับ
เออ
แต่ปัจจุบันนี้คุณเห็นจุดยืนของเซเลนสกี้ไหมเขาต้องการให้ต้องการชนะสงครามต้องการให้รัสเซียถอนไปหมดเป็นไปได้ไหม
เออ เออ
ถ้ารัสเซียทำอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกับรัสเซีย
เออ
รัสเซียปูตินจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
เออ
ศักดิ์ศรีของรัสเซียจะอยู่ที่ไหนหมดเกลี้ยง เห็นหรือยังเพราะฉะนั้นปูตินยอมไม่ได้
อืม
แต่ว่าสำหรับเซเลนสกี้ถามว่า who are you
เออ
นะ
เออ
คุณมาจากนักแสดงตัวตลกคนหนึ่งขึ้นมา
เป็น comedy ตัวตลก เป็นนักแสดงตัวตลก
ใช่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะฉะนั้นความผู้นำนี่สำคัญมากนะการที่เลือกผู้นำเนี่ยอืม
แล้วผมก็คิดอีกทีนะว่า
อืม
คุณจะเห็นว่าEU เองเนี่ย
อืม
นะฮะและหรือก็นาโตเองก็เริ่มประสบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจละ
อืม
นะฮะจากการที่ไปคว่ำบาตรรัสเซียตัวเองก็เจ็บด้วยนะเงินตราเงินทองอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มีปัญหาหมดเลยเรื่องแก๊สเรื่องน้ำมันเนี่ยนะครับประชาชนคุณเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
ก็เดือดร้อน โดยถามว่าจำเป็นแค่ไหน
อืม
ทำเพื่อยูเครนคุณได้อะไร
อืม
นะผมว่า
แล้วคุณเข้าไปอยู่ในโต้แล้วคุณได้อะไร
ก็นั่นน่ะสิครับคุณได้อะไร
เทียบกับการสูญเสียเนี่ยนะ
ค่าใช้จ่ายต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจน่าติดตามนะฮะแต่ผมเองเนี่ยคิดว่าปูตินไม่ยอมหรอก
อ่า อืม อืม
ในที่สุดแล้วนะครับ ดินแดนลูฮันส์และดอนบาสเนี่ย
ก็รัสเซียก็ครอบครองไป
ต้องเป็น จะเป็นอิสระขึ้นมาเป็นอิสระ
แล้วประชาชนเขา ก็มีความปรารถนาจะอยู่กับรัสเซียด้วย
ครับครับเพราะว่าคนเหล่านี้เดิมก็เป็นคนที่อยู่ในรัสเซียแล้วอพยพเข้าไปเป็นชาวรัสเซีย
เป็นชาวรัสเซียอยู่แล้ว
แล้วอพยพเข้าไปอยู่ในยูเครน
อ๋อ พูดภาษารัสเซียเป็นชาวรัสเซียอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ17 ล้านคน
แล้วก็เห็นประเทศมันแบบมันเข้มแข็งกว่านะ
ใช่ครับ
มันรู้สึกว่าอุ่นใจกว่า
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นไครเมียเนี่ยไอ้หมายถึงว่ายูเครนนี่เป็นหัวใจของรัสเซียเลย และยุโรปก็ต้องการที่
คือ มันเป็นประตู
จะครอบครอง
เป็นประตู
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เหมือนกับคุณเอาศัตรูไปจ่ออยู่ที่รั้วบ้านน่ะ
ครับ
ใครจะยอมอ่ะใช่ไหม
ครับครับ
อืมทั้งศัตรูทั้งอาวุธทั้งคนอยู่ตรงนั้นหมด
ครับ เพราะฉะนั้นสงครามเนี่ยผมว่ารบกันไปเนี่ยนะครับ
อืม
คนที่เดือดร้อนเนี่ยก็คือยูเครนเท่านั้นเอง
คนยูเครนนั่นแหละ แล้วก็อย่างอาจารย์ว่าผมเห็นด้วยเลยว่าจะเป็นสนามทดลองอาวุธ
เพราะว่าคุณไม่มีทางเชื่อ ของทั้งสองฝ่าย
เพื่อที่จะ แสดงแสนยานุภาพของอาวุธของแต่ละประเทศ
ใช่ครับ
นะในอนาคตอาจจะ เนี่ยอาจจะเป็น Marketing Channel ใหญ่ด้วยแล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับหลายคนก็บอกว่ามันจะเป็นเนี่ยแหละครับเป็นสงครามเย็นครั้งที่สอง
อ่า
ระหว่างนาโต้กับรัสเซียเพราะปัญหายูเครนเนี่ยถ้าคุณไม่หยุดนะฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นสงครามนี้จริงๆแล้วมันจบได้แต่จบด้วยผู้นำต้องถอย
ครับ
สำหรับยูเครนนะแต่ผมว่าถอยแล้วมีศักดิ์ศรีนะเพราะว่าเพื่อ
ต้องยอมรับ
save ชีวิตของประชาชนและ
ใช่
การถูกทำลายล้าง
ที่มันจะมากรุนแรงมากกว่านี้ใช่ครับ
ประเทศยูเครนที่มันจะมากขึ้นด้วย แล้วก็ไม่มีการที่จะต่อกรอนด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นวิธีทางออกที่
ครับ ที
เพื่อประโยชน์สุขของ
่
ชาวยูเครนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับผมก็หวังว่าอย่างนั้น
นั่นคือน่าจะเป็นทางออกที่สุดนะ
ครับครับ
แต่ถ้าคุณไม่ยอมท้ายสุดคุณดื้อดึงต่อไปอย่าหวังว่านาโต้จะเข้ามาช่วยคุณแบบ อุ้มคุณทุกรูปแบบนะครับ
ครับ
อย่างดีก็ทางการทูตซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ <chuckles> ใช่
ถ้าในความเป็นจริงแล้ว ท้ายที่สุดพอ surrender มาอันนี้คุณจะช้ำไม่มีการต่อรองด้วยนะ
ใช่
ถ้า surrender แล้วนี่คือว่าทุกอย่างมัน จบแบบ หมดราคา
ครับ
นะครับ
ครับ
น่าอาจารย์ที่มองคือที่เรามองอยู่ว่าเป็นอย่างนั้นนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
วันนี้ต้องกล่าวคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ วิกฤตยูเครน จะจบลงเอยแบบไหนอันนี้น่ากลัวมากนะ จะเป็นสนามทดลองอาวุธให้กับมหาอำนาจหรือเปล่า นะครับแล้วก็เป็นที่การอวดศักดาแสนยานุภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็เป็นช่องทางทางการทำตลาด แต่คนที่สูญเสียสุดคือประเทศยูเครนและชาวยูเครนครับ เพราะนั้นก็หวังว่าผู้นำยูเครนน่าจะมอง ผลประโยชน์ของชาติประชาชนด้วยนะครับ ถ้าถอนตัวจากเนโต้เมื่อไหร่ผมว่าเรื่องนี้ยุติซึ่งเราพูดกันมาตั้งแต่ต้นเลยนะตั้งแต่สงครามใหม่ๆนะ นั่นคือชนวนที่ทำให้เกิดปัญหาจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะครับช่วงหน้าพระอาจารย์วชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรม วันนี้ผมขออนุญาตไปพระลาไปพร้อมกับท่านศาสตราจารย์ดร.สุรชัย ศิริไกรแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ดูช่อง 5 กด 5 และดูย้อนหลังทางแฟนเพจของเราได้ทาง Merit TV MERIT Space TV นะครับท่านจะได้ดู เรื่องราวที่เป็นประโยชน์เป็นความรู้จาก ท่านอาจารย์ผู้ มากประสบการณ์ และมีความรอบรู้แบบลงลึกรายละเอียดวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกยุคโลกาภิวัตน์ลักษณะอย่างหนึ่งของโลกยุคโลกาภิวัตน์ก็คือความเจริญของเทคโนโลยีต่างๆมากมาย สุดยอดเทคโนโลยีอย่างหนึ่งก็คือ โซเชียลมีเดียที่เรารู้จักกันในนามของ Facebook หรือแอปพลิเคชันต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube Google World Wide Web ระบบอินเทอร์เน็ตประดามีที่ทำให้ชีวิตของเรานั้น เข้าถึงข่าวสารข้อมูลได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกหนทุกแห่งและทุกเวลาที่เราต้องการ เมื่อเทคโนโลยีเจริญมาถึงขั้นนี้สิ่งหนึ่งซึ่งควรพัฒนาให้เจริญคู่ๆกันไปก็คือสติและปัญญาเพราะอะไร ก็เพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะนำเอาขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารก็ดี หรือข่าวสารข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงก็ดี ไหลผ่านมาหาชีวิตเราทุกวัน ถ้าเราขาดสติในการบริโภคสื่อ ขาดปัญญาในการใช้วิจารณญาณในแต่ละวันแต่ละวันเราจะถูกปั่นหัวด้วยน้ำป่าแห่งขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสาร ที่ไหลมาหาเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไหลมาทุกต้นชั่วโมง ไหลมาทุกวินาที เปิดเมื่อไหร่ก็เจอ เพราะฉะนั้น การใช้ชีวิตท่ามกลางข้อมูลข่าวสารมหาศาลเช่นนี้ สติและปัญญาจึงจำเป็นมาก ดังนั้นจึงอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า อย่าเชื่อ ในทุกๆข้อมูล ทุกๆข่าวสาร ทุกๆรูปภาพ ทุกๆถ้อยคำที่มีคนตัดต่อที่มีคนส่งมาถึงเรา ถ้าเราด่วนเชื่อด่วนตัดสินอะไรง่ายๆ เราจะกลายเป็นทาสของข้อมูลข่าวสารไปโดยไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว พูดสั้นๆอีกอย่างหนึ่งว่า ขอให้เราทั้งหลายรู้จักใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ด้วยภูมิปัญญาขั้นสูง คือมีสติในการบริโภคสื่อ อย่าใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยภูมิปัญญาขั้นต่ำคือเชื่อไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง